สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ที่เคารพทุกท่าน มาพบกับช่องสมจิตรบอนสีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่1เดือนตุลาคมพ.ศ. 2567 ค่ะ วันนี้ก็มีบอนสีมาแบ่งปัน เล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมาชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่สาวนครชัยศรีค่ะ สาวนครชัยศรี เป็นฟอร์มกอนะคะเขามีลูกค่ะ100 บาทค่ะสาวนครชัยศรี นี่กำเนิดทรัพย์ค่ะ100 บาท ศิลานักปราชญ์ค่ะ150 บาทค่ะ เพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีนี้70 บาทค่ะ หยกกำมะหยี่100 บาทค่ะ สีเทพารักษ์70 บาทค่ะ ศิลาเพชร100 บาทค่ะ เทวีสุริยา ใบนี้เขามีตำหนิค่ะ100 บาทค่ะ โอเคโน่100 บาทค่ะ ดารานพรัตน์100 บาทค่ะ อสงไขย80 บาทค่ะ แสงทองคำ150 บาทค่ะ แม่ฟ้าหลวง250 บาทค่ะ รักนิรันดร์100 บาทค่ะ พรหมพิมาน 80 บาทค่ะ มณีล้อมเพชร100 บาทค่ะ กิตติมาศเจตจิลา100 บาทค่ะ เมืองนครชุม ก็ด่างทุกใบนะคะ100 บาทค่ะ กำปั่นทอง100 บาทค่ะ เพชรบ้านปทุม100 บาทค่ะ เทพบุตร80 บาทค่ะ ทองสยาม250 บาทค่ะ ทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญนี้100 บาทค่ะ สีเลิกงาม100 บาทค่ะ พันดาว70 บาทค่ะ ทองล้นฟ้า100 บาทค่ะ เพชรเจ็ดสี50 บาทค่ะ นางรากสด50 บาทค่ะ ธาตุบางแก้ว 80 บาทค่ะธาตุบางแก้ว นางฟ้า 50 บาทค่ะ อุสามณี 100 บาทค่ะ มหาเศรษฐี 80 บาทค่ะ ค่าจัดส่ง ส่งไปรษณีย์ EMS ค่ะ แบบโอนเหมาเหมา50 บาท แบบปลายทางเหมาเหมา70 บาทค่ะ อัปสรสวรรค์ 80 บาทค่ะ เรียกทรัพย์ 100 บาทค่ะ วังทอง 100 บาทค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นเมืองสิชน 150 บาทค่ะ เก้าปอแก้ว 150 บาทค่ะ ทองภูมิน 150 บาทค่ะ ลูกไม้ 100 บาทค่ะ นี่ก็ลูกไม้ค่ะ 100 บาท ตรงนี้ก็จะเป็นธาตุบางแก้ว 80 บาทค่ะ พรเจ้าสัว 80 บาทค่ะ เพชรเจ็ดสี 70 บาทค่ะ พรหมพิมาน ไซส์นี้50 บาทค่ะ พรหมพิมาน กระบี่นายร้อย กระบี่นายร้อยนี้80 บาทค่ะ กระบี่นายร้อย คุ้มเก้า 50 บาทค่ะ เมืองเกาะเกร็ด 80 บาทค่ะ น้ำเมืองนนท์ 50 บาทค่ะ นกสดายุ 50 บาทค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ สนใจต้นไหนชื่ออะไร ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร 0953163695 นะคะ กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องสมจิตรบอนสีค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ